ดีนะครับ วันนี้ผมน้องสอง ASP 11 นะครับ ตอนอายุ 25 วันนี้นะครับก็เป็นภารกิจชวนบวชวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่ได้มาลงที่จังหวัดสงขลาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสะเดานะครับนี้ก็แยกสายมากับพี่ฝนกับน้องเชอรี่นะครับ ก็มาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศเนาะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ดูรอบๆเห็นไหม คือค่อนข้าง เป็นศูนย์ธรรมใหม่มากๆนะครับ บรรยากาศก็คือแบบอารมณ์มากางเต็นท์นอนได้เลยอะไรเงี้ยก็ เอาเรื่องนะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเอาเรื่อง เป็นบรรยากาศของที่พักคืนนี้นะครับ <sighs> ชีวิตน้องสองไม่เป็นไรเนาะมันคือการสร้างบารมี จ้า โอ้ ก็ดีกว่านอนข้างนอกครับ อยู่ในกุฏิคนเดียวใสๆเนี่ยมันหนาวมัน <laughs> เนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างเช่น ที่ปั่นแห้งอะไรเงี้ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ภารกิจที่เราจะลงไปชวนบวชนะครับ ป้าลีเป็นผู้นำบุญเนี่ยจะพาไปลุยที่ไหน
ก็ตอนนี้นะครับก็นั่งมากระบะหลังแล้วก็เดินมาตลอดเส้นทางนะครับ
ศักยภาพของตนเอง ด้วยหลักความดี
ก็เอาบุญทุกบุญนะครับมาฝากนะครับ ก็เดินเข้าทุกบ้านไปเลยนะครับผมมันมากนะครับ วันนี้ก็
ตรงเวลา และสมาธิ
โควิดเยอะครับก็เลยต้องรีบหนีกลับนะครับผม เดี๋ยวเราจะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็เนี่ยบุญทุกบุญมาฝากนะครับ
ให้มีความ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆ